มันช่วยเยอะเลย สวัสดีครับพบกันนะจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับข้างหลังของเรานี่มีเยอะแยะเต็มไปหมดกับกิจกรรมที่พาเรามาฝึกทักษะแล้วก็พาเรามาเรียนรู้กับการขับออฟโรดนะครับ อุปสรรคเยอะแยะมากมายแล้วก็วันนี้เรามากับทาง Revo GR นั่นเองครับซึ่งอาจจะไม่ได้มีแค่ Revo GR อาจจะมีตัว Rocco ครับ 4 ให้มาลุยในอุปสรรคต่างๆเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการเรียนครั้งนี้เนี่ยเราได้อะไรบ้างแล้วก็มันจะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันได้เลย มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ Aussie Suspension
ก็ตรงนี้ก็จะเป็นสถานีที่สร้างขึ้นมานะครับจำลองขึ้นมาให้
ครับ
อันแรกก็จะเป็นหลุมสลับครับก็ในช่วงแรกเนี่ย
ครับ
เราแนะนำอย่างนี้ครับเรื่องของกำลังของเครื่องยนต์ของเราเนี่ยครับในรถ1
ครับ
Revo 1 GD เนี่ยครับมันมีกำลังแรงบิดที่ใช้กันได้ตั้งแต่รอบต่ำนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของกำลังขับเคลื่อนที่จะผ่านอุปสรรคพวกนี้
ครับ อา อืม
มันเป็นเรื่องที่ง่ายเลยนะครับ
ครับ
เราแนะนำว่าช่วงแรกอยากให้ลองเรื่องของการ control เบรกก่อนดังนั้นเนี่ยเราแค่แตะเบรกเอาเท้าย้ายมาที่แป้นเบรกนะครับแล้วก็ลองปล่อยเบรกให้มันสัมพันธ์กับการเดินทางดูก่อนในช่วงแรกนะครับเพื่อที่เราจะเตรียมตัวในขับในสถานีต่อๆไป
อา ครับ อา ครับผม ได้ครับ
ครับได้เลยง่ายๆเลยนะครับเมื่อกี้ไปขับ dirt track มาแล้วใช่ไหมครับ
สนุกมากครับพี่ <laughs>
ครับผม <laughs> ฝุ่นตลบเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้ก็จะเหมือนคล้ายๆเรียนรู้การ control ตัวรถให้มากขึ้น
ครับผม ครับผม
อา
ได้เลยดูจากนี้ก็จะเห็นได้นะครับว่ารถมันมีอาการยกตัวขึ้นไปค่อนข้างเยอะ
อื มๆครับ
ครับในช่วงนี้เราอาจจะใช้แค่ four low นะครับแต่ยังไม่ต้องใช้ระบบ
อา
diff lock ลองดูก่อนได้เลยเพราะเดี๋ยวเราจะไปขับใน
อา
track adventure เนี่ยได้ใช้ diff lock แน่นอน
อา
นะครับ
เขาจะมีรดน้ำไว้ไหมพี่
แค่ฝุ่นก็แย่แล้วครับ <laughs> แค่ฝุ่นก็แย่แล้วครับ
<laughs> อืม ครับ อืม
โอเคเราพร้อมแล้วเชิญได้เลยครับ
ได้ครับ แล้วก็
ดูได้เลย
ฝึกการอันนี้เติมคันเร่งนิดหนึ่งโอเค
เติมไปก่อนได้เลยครับ
พอไปถึงตรงนั้นแล้วเราก็ค่อยเลียเบรกเอา
ครับผม
โอ้โฮหลุมลึกอีกแล้วนะครับ อึ๊บ ค่อยๆ ปั๊บ อา มาครั้งแรกหลายคนน่าจะตกใจ แต่ก็ใจจริงอยากให้ปรับลงมาดูที่หน้าต่างของการ ดูวงเลี้ยวของตัวล้อ นะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะหลง <chuckles> อึบ
ใช่เลยครับ ส่วนมากบางท่านที่ไม่เคยนะครับมาขับทางแบบนี้พอรถตกลงไปในหลุมแล้วมักจะตกใจแล้วก็หมุนพวงมาลัยไปซะเยอะเลยเพราะกลัวว่ารถจะขึ้นจากหลุมไม่ได้จริงๆไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ครับ
ครับ อืม อา อา ครับ
หมุนพวงมาลัยสักนิดเดียวแล้วก็อย่างที่บอกปรับมาดูที่มอนิเตอร์ได้เลยนะครับเพราะเรามี
อืมๆครับ
wheel monitor ทางด้านหน้าให้ด้วยอยู่แล้วนะครับทำให้เราสามารถรู้องศาการเลี้ยว
ครับ อืม ครับ
นะครับดูได้เลย
อืม
ในการขับทางแบบออฟโรดนะครับคงอาจจะต้องมีแต่งบ้างเล็กน้อยแต่ว่าเน้นในเรื่องการรักษาตัวรถให้เป็นแนวตรงไว้ก่อนนั่นเองครับ
ครับ อืม ครับ อา มันจะทำให้ข้างล่างเนี่ยมันไม่ไปโดนหรือว่าไป ติด อืม นี่
ครับใช่เลย
อึ๊บ นี่
โอเคตามเส้นทางต่อได้เลยนะครับอย่างที่เราแนะนำครับเวลาที่เราปรับเบาะไว้ให้ตั้งชันขึ้นมานิดนึงนะครับเวลาที่เราขึ้นเนินเนี่ยเราจะมองไม่เห็นทางด้านหน้า
ได้ครับ ครับ ครับ
งั้นถ้าเราเอนเบาะไปเนี่ยจะยิ่งมองเห็นท้องฟ้าเยอะขึ้นเข้าไปใหญ่นะครับ
อาใช่ใช่ครับ
นี่แล้วก็
โอ้
ลงน้ำมันนะครับ จริง
คือต้องบอกว่าเวลาเราอยู่บนรถกับตอนที่เรา ดูจากข้างล่างเนี่ยมันคนละเรื่องเลยนะ อยู่บนรถนี่จะเป็นองศาที่ เหวอได้ แต่พอ ดูจากข้างล่างมันก็ เฮ้ย เหมือนไม่มีอะไรอา
ไม่เป็นไรนะฮะ ต้องลองมาอยู่ข้างในรถดูครับ
<laughs> อืม โอเค เรา walking speed ในน้ำก็ไม่ต้องเร็วมากนะครับ
ครับ
เผื่อมีเหตุฉุกเฉินหรือว่าแบบมันเข้าอะไรอย่างงี้ก็เดี๋ยวเรียบร้อย
ครับ
<chuckles> โอเค
มาได้เลยก็อย่างที่เราแนะนำครับเราจะไม่กระโดดลงไปปะทะน้ำ
อา อา
เหมือนแบบในรถแรลลี่ที่เราเห็นนะครับนะฮะเพราะการปะทะน้ำด้วยความแรงเนี่ยครับน้ำเนี่ยพอยิ่งมีความเร็วกับมันเนี่ยมันจะกลายเป็นของแข็งขึ้นมาทันที
ใช่ๆๆ ครับ อา ใช่ ใช่ครับ
ครับกันชนเราเนี่ยอาจจะสลายแยกร่างไปได้นะฮะ
ใช่ๆ โอเค
โอเคโดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะรถที่เป็นรถที่เราใช้เดินทางในเวลาน้ำท่วมเนี่ยผมเห็นมาเยอะมากเลยป้ายทะเบียนที่มันชอบหลุดออกมาเนี่ยครับ
ครับ ใช่โอ้โฮกระจังหลุดนู่นนี่ <chuckles>
<laughs> นะครับก็ไปเลยได้เลยอย่างที่บอกครับระดับความสูงของน้ำที่เราเนี่ยไม่ให้สามารถขับผ่านได้คือ90
โอเค อา
เซนติเมตรนะครับซึ่ง
ครับ
ตัวกรองอากาศ Air Box ของเราเนี่ยอยู่ที่แก้มทางด้านขวาความสูงอยู่ที่110เซนติเมตรนะครับนี่คือเรา
อืม ครับ อืมๆก็หายห่วงแน่นอน
ใช่เราเผื่อไว้ด้วยคือจริงๆมันก็ลุยได้ถึงแต่เราไม่แนะนำเนื่องจากว่าถ้าสมมติว่ามีรถสวนมา
ใช่
ในที่น้ำขึ้นสูงเนี่ยจะเกิดคลื่นใช่ไหมครับ
อา
มันจะท่วมกว่า110 มิลลิเมตรแต่เราก็ยังมีแผงบังไว้นะครับบังคับทิศทางน้ำให้ไปทางอื่นอยู่ด้วยเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายนะครับโอเคเดี๋ยวเราจอดตรงนี้แป๊บนึงนะ
ใช่ๆ อืม ได้ครับ แต่จริง ๆ แค่แบบ 50 มันก็ไม่น่าลุยแล้วอะเพราะว่าบางทีคนอาจจะยังไม่เคยฝึกฝน
<laughs> ครับ
หรือว่ามาเจอสถานการณ์แบบนี้ครับ
ครับ
บางคนแบบ โอ้โฮ ใส่ไม่ยั้งเลย
<laughs>
<laughs> อันนั้นก็อันตรายครับ เป็นห่วงรถ แล้วก็เป็นห่วง คนที่อยู่ข้างในจะดีกว่านะครับอืม
ใช่ครับ โอเคมาเดี๋ยวเราลองมาดูครับการขับซิกแซกบน
เอ ได้ครับ
เนินบ้างครับเลี้ยวซ้ายได้เลยครับ
อันนี้ก็จะยากนิดหนึ่ง เพราะว่าเราจะไม่เห็นมุมทางด้าน ซ้ายมือนะครับ เพราะว่ามันเป็น Slalom แบบหักมุมเลย
ครับผม
แล้วเราก็สังเกตตัวที่เป็นกระจกมองข้าง ดูล้อหลัง ดูตัวรถว่ากำลังหักไปทางไหนนะครับ สังเกตล้อ สังเกตอะไรหลาย ๆ อย่าง เนี่ยเห็นว่ามันจะเอียงแบบ
ลองจอดตรงนี้ดูก็ได้ครับลองเหยียบไปเลย
เนี่ย
พอขึ้นมาเนี่ยครับตอนเนี้ย
อา
ล้อมันจะแขวนลอยละห่างจากเนินสลับตรงนู้นใช่ไหมครับ
อา ใช่ครับ
ทีนี้พอมันแขวนลอยสองข้างนะครับระบบ ATRC ถ้าเราแตะคันเร่งเบาๆเนี่ยมันจะช่วยกระจายกำลังขับไปที่ล้อทำให้เราสามารถผ่านอุปสรรคได้ง่ายเช่นกัน
อืม ครับ อา เนี่ย เราแตะนิดหนึ่ง โอ้ <laughs> ต้องบอกอย่างงี้ว่าเมื่อกี้เราจอดค้างไว้เลยนะ
ครับ
<laughs> แล้วเราก็ดูว่าตัวรถเนี่ยเขามีกำลังขนาดไหนนะครับ
<laughs> ครับ
อย่างที่ทาง Toyota เขาบอกแหละว่าเขามีกำลัง มาเต็มตั้งแต่แบบช่วงต้นๆเลยทำให้
1,600 รอบเต็มแล้วครับเต็มแม็ก 550 นิวตันเลยครับ
ใช่ ใช่ ทำให้แบบเราสามารถ control ตัวรถ แล้วก็มีกำลังในการผ่านอุปสรรคได้ง่ายนั่นเอง นี่
ครับไปได้ง่ายๆเลย ก็ระบบ ATRC ง่ายๆนะครับแตะคันเร่งลงไปเบาๆคาไว้สักพักนึงครับพอมันจับล้อที่ไม่มี
อืม ครับ
traction ได้เนี่ยเขาจะส่งกำลังมาที่ล้อที่มันสามารถ
อาๆ ครับ
ขับเคลื่อนต่อไปได้แค่นั้นเองนะครับ
ครับอืม
บางทีเราอาจจะตกใจกดคันเร่งลงไปแรงไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นแตะเบาๆฮะเดี๋ยวมันก็จะขับไปเองเลย
อืม อา ครับผม อืม เนี่ยมันดีทั้ง 2 อย่างเลยนะ เรียนรู้การใช้เบรกกับใช้คันเร่ง แล้วก็ control พวงมาลัย เนี่ยอยากให้ หลาย ๆ คนได้ลอง เพราะว่าแบบเนี้ยมัน หาที่เรียนยากนะ <laughs> อืม
<laughs> ครับมาเดี๋ยวเดินต่อมาเรามาลองกัน2ระบบครับ
ครับผม
เริ่มจาก HAC ก่อนนะครับคือ Hill Start Assist Control นะครับ
อา
ก็จะเป็นระบบที่ช่วยในทางลาดออกตัวทางลาดชัน
ครับผม
หลายๆคนคิดว่า แหมแปะเบรกหน่อยเดียว
อา ๆ
ต้องบอกต้องมานั่งอยู่ในรถ <laughs> ต้องมานั่งอยู่ในรถนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปคาบนเนินชันกันได้เลยนะครับเดี๋ยวลองขับขึ้นมาได้เลยแล้วพอถึงกลางเนินแล้วลองเบรกดูสักนิดนึงฮะให้เราไปคาอยู่นู้น
<laughs> ครับ ครับ ได้ ได้ครับ มันแทบจะชี้ฟ้าอยู่แล้วนะครับ
<laughs>
อืม
ขึ้นไปได้เลยครับขึ้นไปอีกนิดนึง
อา
โอเคหยุดรถได้เลยครับพอหยุดรถตรงนี้นะครับอย่างที่บอกสิ่งที่เราจะเห็นก็คือท้องฟ้าแล้วก็จะมีรั้วข้างๆดังนั้นนะครับระบบ
ครับ ใช่ ครับผม
Hill Start Assist Control ของเราเนี่ยเวลาที่เราเหยียบเบรกลงไปแล้วแล้วเราปล่อยเบรกนะครับรถมันยังจะคา
ครับ อา อืม
maintain แรงดันน้ำมันเบรกให้อยู่ภายใน3วินาที
ครับ
ผสมกับเรื่องของเครื่องยนต์ 1GD นะครับแค่เราแตะคันเร่งเบาๆเนี่ยมันก็จะพาเราขึ้นไปได้แล้วดังนั้นให้เราปล่อยเท้าจากเบรกแล้วแตะคันเร่งเบาๆได้นะครับรถมันจะเคลื่อนตัวขึ้นไปได้ง่ายยิ่งขึ้น
ครับ อืม อา เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าผมอะถอนออกจากเบรกสักแป๊บหนึ่งแล้วนะ แล้วก็ค่อยเติมคันเร่ง ตัวรถมันก็ไม่ได้ไหลอะ มันมีระบบเนี้ยช่วยทำให้การออกตัวในทางลาดชันทำได้ง่ายมากๆครับ นี่
โอเคเราจอดตรงนี้สักนิดนึงครับ
ครับ
ทีนี้ขาลงอย่างที่บอกครับเรามีระบบ DAC นะครับหรือ Downhill เนี่ย
อา กดปุ๊บ โอเค
โอเคพอกดปุ๊บจะมีไฟสีเขียวขึ้นนะครับ
นี่ตรงนี้นะครับ
เราแนะนำอีกอย่างนี้เช่นกันครับระบบเนี้ยจริงๆมันสามารถทำงานได้เลยแต่ในการขับออฟโรดจริงๆเนี่ยบางครั้งเราขึ้นมาในทางลาดชันซึ่งเรามองไม่เห็นทางด้านหน้าก่อนถูกไหมครับ
ครับ อืม อะ ใช่ครับ
โอเคมันอาจจะเป็นเนินลงก็จริงเนี่ยแต่เราไม่รู้ว่ามีตอไม้
ครับ อืม
มีหลุมหรือว่ามีอะไรขวางทางหรือเปล่าเราแนะนำว่าค่อยๆปล่อยเบรกให้เราเห็นเส้นทางก่อน
ครับ อา
นะครับก่อนที่จะปล่อยให้ DAC ทำงานเนี่ยเพื่อที่เราจะได้เดินทางได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับนี้ลองปล่อยเบรกสักนิดนึงก่อนนะ
ครับ อา เบาๆนะครับค่อยๆเลียดูทางหน้าแล้วเราก็ เนี่ยการปรับเบาะให้มันมีองศาที่ ขึ้นมาเยอะอะมันจะทำให้เห็นทัศนวิสัยทางด้านหน้าได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองครับ
นี้ปล่อยได้เลยฮะ
เนี่ยแล้วเราลองปล่อยเบรกนะครับเห็นเปล่าระบบเขาทำงานแล้วก็เขา control ความเร็วให้เราแบบไม่ต้องตกใจอะเพื่อนๆไม่ต้องไปแตะคันเร่งไม่ต้องไปเลียเบรกเลยนะครับเขาทำงานให้เราครบจบเลยแบบนี้นี่
ครับผมระบบ DAC เนี่ยครับ
อืม
ความเร็วมันจะสัมพันธ์กับความเอียงที่เกิดขึ้นนะครับยิ่งเอียงมากเท่าไหร่เดี๋ยวเขาจะไม่ปล่อยรถลงไปเร็ว
อา อา
ครับ แล้วก็ถ้าเอียงน้อยหน่อยก็จะสามารถเพิ่มความเร็วได้เราสามารถเพิ่มความเร็วเองก็ได้นะครับโดยการแตะคันเร่งเพิ่มขึ้นมา
อา ครับผม
โดยที่ความเร็วในการทำงานของระบบนี้จะไม่เกิน30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ
ถ้าเกินปุ๊บระบบจะตัดการทำงานนะครับหรือพอเราลงมาแล้วเนี่ยครับผมก็แนะนำว่าเราปิดระบบนี้ก็ได้เพราะว่า
ครับผมอืม
หากไปเจอทางลาดชันมันจะทำงานให้เองโดยอัตโนมัติ
อา
สามารถกดปิดตรงนี้ได้เลยเช่นกันครับ
ได้ครับโอเค
เราเลี้ยวซ้ายลงอุโมงค์น้ำเลยนะฮะ
ว้าวอีกหนึ่งสถานีที่น่าจะตื่นเต้นนะครับก็คือลงอุโมงค์น้ำตรงนี้ นี่เราก็เบาๆนะครับอย่าไปกระแทกกระทัน <laughs> โอเค
<laughs>
ตรงนี้ก็น่าจะสักประมาณ80เซนนะครับ ว้าว เนี่ยสังเกตล้อสังเกต ตรงหน้าจอนะครับเราก็จะเห็นได้ว่าการทำงานของตัวรถเนี่ยเป็นยังไงนะครับให้เราผ่านอุปสรรคไปได้ง่ายกว่าเดิม นี่ก็ค่อยๆเลียคันเร่งเบาๆนะครับอย่ากดเยอะ กดเยอะเดี๋ยว มันจะบึ้มบั้ม <laughs> โอเค
<laughs> โอเคครับผมขึ้นมาได้เลยปีนขึ้นมาได้เลยนะครับ
นี่ เนินเอียง ว้าว
โอเค
โอ้
ที่ด้านหลังล้อหลังขวามันจะถูกยกขึ้นนะครับด้วยความบิดของตัวรถ
ครับผม อือฮึ
ที่บอกการกระจายกำลังขับของ ATRC เนี่ยก็จะทำให้รถผ่านไปได้ง่ายๆเลย
ครับ อืมเนี่ย control ไม่ได้ยากเลยนะตัวรถช่วยเราเยอะมาก <chuckles> อืมอึ๊บ
โอเคนี้เราไปทางขวานิดนึงนะครับทางซ้ายมันสูง
โอเค
จะถ่ายรถมัน
อุ๊บ โอเค
เลี้ยวซ้ายเลย
แต่ไม่ต้องแปลกใจเวลาเราขับ 4 Low นะครับรัศมีวงเลี้ยวมันอาจจะแบบ มากกว่าปกตินะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติของรถขับเคลื่อน4ล้อที่สามารถปรับโหมดต่างๆได้นะฮะ โอเคเราไปทางไหนครับนี่
ขวาได้เลยครับ
โอเค
ตามแนวริบบิ้นไปได้เลย
อึบชอบ อึบ นี่
โอเคครับเดี๋ยวเราขึ้นไปจอดบนเนินได้เลยนะครับรอคันหน้าผ่านไปสักช่วงหนึ่ง
ครับ โอ้
คราวนี้เป็นหลุมสลับเหมือนกันครับแต่คราวนี้เป็นหลุมที่เป็นดินทั้งหมดเลย
อาเมื่อกี้ยังเป็นคอนกรีต <chuckles>
แล้วก็ ใช่ครับดังนั้นพวก friction ที่มันเกิดขึ้นในตอนขึ้นตอนลงเนี่ยครับอันนี้จะลื่นกว่าเพราะเราใส่น้ำลงไปด้วย
อืม อา
<laughs>
เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าตัวรถเขามีการแบบ <tsk> ยืดหดมีการทำให้ตัวรถเนี่ย พยายามแบ่งกระจายกำลังในการ control รถ อื้อฮือ สบายสบาย ว้าว
ครับผมถ้าพร้อมแล้วเชิญได้เลยนะครับ
นะครับ ชื่อ โอ้โฮข้างล่างเป็นเลนเลยนะครับ
ครับผมข้างล่างจะเป็น
<laughs>
เลนนิดนึงฮะ
อึบ โอเค อืม อืมชะลออึบ เออโอ้โฮ ดูเหมือนแบบลึกพอๆกันกับตรงข้างหน้าเมื่อกี้เลย
ครับค่อนข้างลึกนะครับ
อา อึบ อึบอา โอเค นี่ผ่านไปอย่างง่ายๆนะฮะ ไม่ต้องมาเค้นเขาเขาก็ช่วยเรา ผ่านไปได้อย่างโดยดีนี่แบบนี้เลย
โอเคครับสถานีทดสอบของเราอาจจะมีสิ้นสุดที่เท่านี้นะครับเดี๋ยวเรา
ได้ครับพี่
จอดใส่เกียร์ว่างแล้วก็สามารถมาเป็น H4 ได้เลยนะครับ
ได้ครับ ช่วย
ไปเลยครับลุย
ได้ครับ
ตรงสุดเลยอาจจะมียึกตรงนี้หน่อยหนึ่งตรงสุดถึงไพลอนที่ล้มและเลี้ยวขวา
ครับ
ได้ครับ เดินคันเร่งได้เลยครับจะได้ ลองดูรอบแรกจะได้วิ่งได้สองรอบสบายๆ ตอนนี้ยกคันเร่งนิดนึง เบรกครับเบรก ไปโค้งขวาโค้งกว้างนิดนึงถ้าแคบจะเป็นหลุม
โอเค
โอเคตอนนี้เข้าโค้งกลางๆได้กลางออกข้างนอกก็ได้เพราะข้างในเป็นหลุม
ได้ครับ โอเค
เดินคันเร่งเพิ่มได้นะมันจะ
อา
ปึ๊บโอเค
อาโอเค
อาการรถมันจะเป็นอีกอาการหนึ่งพอเดินคันเร่งเพิ่มจะสนุกขึ้น
ใช่
ตอนนี้ขวามา ปึ๊บเริ่มคืนแล้วคืนครับเริ่มคืนพวงมาลัยโอเคตรงเลย อันนี้เป็นโค้งขวาเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวจะเป็นโค้งซ้าย โค้งซ้ายจะมีต้นไม้แคบอยู่ ต้องระวังโค้งซ้ายนิดนึง โอเค
อ๋อต้นไม้ <laughs>
ใช่ต้นไม้แคบ
ไม่ได้มาตั้งปีหนึ่งแล้วพี่
ใช่ ตรงเนี้ยโค้งขวามันจะเป็นร่องให้เราค่อมร่องเลยค่อมร่องมาฝั่งซ้ายนิดนึง ขึ้นโค้งซ้ายไปเติมมาเล่นได้เลยไป
อ๋อเออ
เพราะถ้าอยู่ในร่องเดี๋ยวมันก็ลงหลุม
ใช่
มันไม่หนุก
อา
ไป ตรงนี้ก็เรื่องของการ control พวงมาลัยเพราะว่ามันเป็นหินลอยเวลาเราเดินคันเร่งปั๊บเนี่ยรถมันก็จะแบบลอยอ่ะ
ครับ อือๆๆ
ตอนนี้ยูเทิร์นขวา เกาะนอกไว้เกาะนอกไว้ซ้ายเป็นหลุม นี่ครับ เนี่ยฮะถ้าเติมคันเร่งจะสนุกอันนี้ยูเทิร์นซ้าย ยูเทิร์นซ้ายหมดเลย โอเคแล้วเดี๋ยวไปขวาครับขวาก่อนรอบที่สอง ตอนนี้เนี่ยความเร็วเพิ่มขึ้นได้แล้วไปลองดูเรารู้ทางแล้ว
โอเค ตก
เติม
อืม
อันนี้โค้งขวาเหมือนเดิม
ครับ
เร่ง ถ้าเกาะนอกเนี่ยมันจะหลุมน้อยนิดนึง ไปอันนี้ก็เกาะนอกหน่อยนึง ไป
อาโอเค
เดินคันเร่งเพิ่มได้นะ ให้ตูดมันแบบสะบัดสะบัดได้ โอเคเห็นว่ามันค่อนข้างจะเกาะ
มันช่วย
ช่วยได้
มันช่วยเยอะเลย
ช่วยเยอะเลยแต่ถ้ากดสุดอะถ้ามันรู้ว่ามันลื่นอะ traction ไอ้
<laughs> อา
VSC มันจะจับมันจะกด
อา
ไม่ไป
ครับผม
แต่ถ้าแบบกรอๆเนี่ยมันจะ smooth
อืมๆๆครับ
ใช่ ถ้าเรารู้ระบบรถอะมันจะขับสนุก
อืมๆ
โค้งซ้าย ขึ้นโอเค ขึ้นพวงมาลัยตรงแล้ว อันนี้ปีนซ้ายนิดนึง ไปครับไปขวาเลย ไปเดินคันเร่งเพิ่มเลยยาวๆ โอเคขวาไป อยากให้ขับสนุกกันทุกคน ใช่เพราะถ้าเกิดมาหยองหยอง station นี้ไม่มันมันต้องเติมเพราะรถมันไปได้ ใช่นี่ยูเทิร์นซ้าย โอเคเดี๋ยวเราตรงไปเลยครับตรงไปเลยแล้วก็ออกขวา
โอเค โอ้สนุกมากเลย
วนรอบ เนี่ยเพราะถ้าเป็นทางขวาขวาแล้วก็ตรงไปทางรถขาวเพราะถ้าเป็นทางหินเนี่ยมันจะหินลอยซ้ายซ้ายนี่ครับ
ครับ โอเค
ตรงนี้เป็นทางตรงนะ
ครับ
ลองกดคันเร่งผมอยากให้ลองกดแบบสุดเลย
โอ้โฮ
เนี่ยพอกดสุดปั๊บเห็นไหมว่ารถมันลอยๆ
ครับ
อย่างที่บอกคือรถขับสี่ไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป
อืม ใช่ๆ
ถ้าไปเจอ track เจอหินที่มันลอยเนี่ย
อา
เราผมอยากให้เห็นอาการไงว่าเฮ้ยมันดูน่ากลัวฉะนั้น
อืมๆๆ อืม
ถ้าตรงไหนที่ดูแล้วน่ากลัวเราเบายกคันเร่งก็ยัง control อยู่ในนั้นได้
อาครับ ครับ
ใช่
ว้าวแต่คุมง่ายมากเลยพี่
ใช่แต่รถมันคุมง่าย
อือฮึ
ขวา
โอ้
พี่ดูระยะอะไรเงี้ยเรารอให้คันหน้าลงพ้นก่อนแล้วเราก็ดูระยะ ครับหรือการเราไปเที่ยวเส้นทางธรรมชาติเงี้ย
ครับ
ขึ้นเนินลงเนินให้คันนำหน้าเราไปให้สุดเส้นทางก่อนใช่เผื่อเขามีอะไรอีกที่อย่าง อืม อย่างเงี้ยได้ครับไปอยู่บนเนินให้เห็นได้ครับ ก่อนลง ให้หัว ฮุกลงไป
ปักลงไปนิดหนึ่ง
ใช่ครับ
โอเค
ให้มั่นใจว่าเขาไปแล้ว
อ๋อไปแล้วไปแล้ว
ไม่อยู่แล้ว
แม่ไปได้
เออ
ลืมดาวฮิวยังพี่
อา
เปิดอยู่ว่าเนี่ยตรงเนี้ย
ลืม เปิดอยู่ครับพี่
ครับ พี่ปล่อยคันเร่งเลยปล่อยเบรกด้วย
โอเค ปล่อยแล้วครับ
นี่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
อา
มัน
ช่วยเราเยอะเลย
จะเห็นผลเยอะตอนที่พี่ลงทางลาดที่มันเป็นทางลื่นๆเขาจะไม่ใช่จะไม่เบรก
ครับ อืม ระบบเข้ามาช่วย
ให้ล้อหยุดพอล้อหยุด
อืม
มันจะเป็นสกีครับมันจะคุมรถไม่ได้
อืม
นะ ผมไม่ได้เกี่ยวกับเราตรงนี้
ฮะ อ้าว
เออ
<laughs> ผมนึกว่าคิวกันแล้ว
อ่ะเดี๋ยว downhill เราจะไปดูตรงทางลงดูนะจะเห็นนะ
อาครับพี่
นี่ครับ
โอเค
อันนี้ก็ขึ้น
เนี่ยเดินปกติเลยครับเดิน smooth ต่อเนื่อง นี่นะครับเดินนิ่งๆอย่าไปกด อย่ายกหมดครับคันเร่งอย่ายกหมดเดินต่อเนื่อง ไม่ต้องแรงกดครับต่อเนื่องครับเปิดพวงมาลัยซ้ายขวาหน่อยเดินไป ไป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 ตรงมา
โอเค
ขวานิดนึง
อืม
สวย
โอเคครับ
โอเค
ขอบคุณครับพี่ <laughs> เพราะบางทีเราแบบกะน้ำหนักยังไม่นิ่งพอ
คันเร่งไม่ได้ยกขับรถ four wheel ยกหมดก็ไม่ดี
ใช่
กดแรงก็ไม่ดี
ครับ
ยกหน่อยโอ้โหมันละเอียดครับ
ครับอืม
ต้องพอดีพอดีอ่ะ
ใช่มัน
อืม
ความพอดีมันไม่ได้อยู่ณตรงนั้นด้วยนะ
อืม
อืมๆ
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อืม
ใช่ครับ เนี่ยเอาผมเอาไหมพี่ขับรอบสองอ่ะพี่เดินคันเร่งแบบเดิมก็ไม่ได้ถ้ารอยล้อพี่มันไม่อยู่รอยเดิม
อา ครับ
เสน่ห์ของรถคือพี่ขับ10 เที่ยวไม่เหมือนกันทั้งเที่ยวใช่
ไม่เหมือนกันเลย <laughs>
อื ม
เนี่ยครับเสน่ห์ของรถ
อืม
มันไม่เหมือนขับรถแบบบนถนนทั่วไป
ครับ
อันนั้น track ไม่เสียครับ
อา
อ่า
เหมือนคนขับ circuit ในสนามแข่ง
อืม
circuit อ่ะ
ไปต้องออกขวาไปใช่ปะ
ไม่มันลงง่าย
เอาเลย
ไปครับ
พูดไปเถอะพี่
สบาย
ขาลง
scratch
ชิว
โอ้โฮ
ยุยังแล้วมึงอ่ะ
<laughs>
ว่า คือถ้ามั่นใจในรถอะพี่ได้หมดแหละ
ครับ เราต้องเปิดก่อน อ๋อมันเปิดอยู่แล้ว
เปิดอยู่แล้วครับ <coughs> คือถ้าไม่ลงเขาก็ไม่ทำงาน
โอ้โฮ
นะพี่จับพวงมาลัยดีๆอย่าไปจับสนิทมาก
ครับ ครับ
อย่าขวางครับกลับมาพวงมาลัยกลับมาล้อพี่ขวาง
โอเค
อย่าเยอะ
ของล้อเรา
เดินอย่าเยอะอยู่แค่นี้
โอเค ครับ
อยู่แค่นี้ครับ นะ พอขวางเป็นว่าล้อมันขวาง
อ๋อ อาๆมันก็จะแบบ
มันถลายได้แต่พอเวลามันสุดถลายมันขึ้นซ้ายขึ้นขวาตามเนี่ยอย่าให้มันอยู่ในล็อกเราอย่างนี้
อา โอเค พยายามให้อยู่แบบ 3กับ9
โอเคใช่ ถูกต้อง
โอเค
อันนี้คือเน้นล้อตรงแล้วบิดเล็กๆพอ
เพราะว่าเราลงเนินครับ
อืม
คือบางช่วงอ่ะพอล้อพี่ขวางเนี่ยมัน
ไม่งั้นมันแฉลบ
อืม
ลงได้เพราะว่าทางมันเป็นฝุ่น
อืม
แต่พอไปถึงทางขรุขระครับ
อืม
ทางที่มันไม่ฝุ่นอ่ะ
อืม
มันจะเด้งขึ้นไปอย่างนี้มัน
เลยนะ
อามันจะ
หนีครับ
อืม
ตะกุยไปทางอื่นแทน
ใช่ ใช่ เขาถึงบอกว่าต้องแม่นพวงมาลัยเพราะบางทีเราไม่รู้พวงมาลัยเราไปรอบนึงแล้วไง
ครับ
Confirm ครับ ปรับ route เป็น normal ครับ เกียร์ธรรมดามาได้ครับ เกียร์ธรรมดาสื่อขับได้สบายมากมาเลย
อืม
นะครับ ท้ายสุดเทคนิคการขับรถ four wheel นะครับ
ครับ
พวงมาลัยคันเร่งเบรก
อืม
อยู่แค่นี้เองพี่
อืม
แล้วถ้าพี่ขับเส้นทางออฟโรดรถ four wheel ได้เนี่ย
ครับ
สบาย
ทางเรียบก็ได้อะไรก็ได้ง่ายหมดครับ
อืม
เนี่ยผมถามพี่นะถ้าตรงเนี้ยฝนตกถนนลื่นพี่ไปไงมันขวางอย่างเงี้ยนะ
อึบ ใช่
<laughs> หัวตก
ใช่
แล้วถ้าเกิดคือที่เขามีริบบิ้นเนี่ยเขาจำลองว่าเนี่ยคือเขาเนี่ยคือเหวครับ
อ๋อครับ
อ๋อคุณจะตกเหวหรือไม่อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าพี่จะขึ้นบนหรือพี่จะลงล่างถ้าพี่ลงล่างพี่ก็พร้อมจะลงเหวอะ
อืม อา
แต่ถ้าพี่อยู่ข้างบนน่ะพี่ก็ยังอยู่ข้างบนถูกไหม
ๆครับครับ อืม
อ่ะแล้วผมยกตัวอย่างนะอย่างสมมติเนี่ยพี่คุมล้ออยู่ถ้าล้อพี่ขวาง
อืม ครับ
แล้วพี่เร่งล้อขึ้นเนินแล้วรถก็พลิก
อืม ครับ
เมื่อเราอยู่ที่สูงแล้วรถเรารู้สึกลื่นเราก็หักพวงมาลัยลงที่ต่ำ
อืม อืม
เนี่ยทฤษฎีอยู่แค่นั้นนะครับ แล้วก็เวลาขับเส้นทางธรรมชาติอย่าไปล้วงมืออย่างนี้
ครับ
เพราะบางทีเจอหินเจอหลุมเจอตอไม้มันตีข้อมือเราเจ็บ
ตีครับ
เราจับอย่างนี้ครับจับมุมนอก
อืม
เขาตีก็ให้เขาฟรีมือเราไปฟรีมือฟรีมือไป
อืม ครับ โอเค
ถ้าไม่แน่ใจรู้ว่ารถล้อเราไม่รู้ไปไงเราก็เปิดกระจกชะโงกหน้าดูว่าล้อเราขวางหลอกเราเยอะไหม
อา ครับ อา
บางทีช่วงที่เราเพลินๆแล้วตกใจเนี่ยล้อเราขวางอยู่แต่บางคนไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไม
ครับ
ล้อฉันจะขวางได้ยังไงในเมื่อล้อรถฉันก็
อืม
แจ้งเพื่อทราบนะครับ
วิ่งตรง
ครับ
สื่อมวลชนนะครับเนื่องจากที่เปลี่ยน
ก็แท็กมันลื่นนะพี่
line track นะครับเนื่องจากว่าลาย
อืม
ถนนมันลื่นอ่ะมันก็
5ครับ
เราเลย
ไปอย่างเงี้ย
track มัน full ครับ
ไม่รู้
track มัน full ขออนุญาตเปลี่ยนมา
มันไปอย่างเงี้ย
line 1นะครับที่เป็นลาย2นะครับ
แล้วพอเผลอพอไปอย่างเงี้ย แล้วจังหวะที่พี่เหยียบคันเร่งอ่ะ รถพี่ก็ไปอย่างเงี้ยไง
อืม
<laughs> ไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ย
มันก็จะแบบแถไปเรื่อยๆ
ใช่มันก็จะตัด ไปเลย
<laughs>
ถ้าสนุกอะครับ
ครับ
คือแล้วรถโฟร์วินอ่ะพี่เชื่อไหมว่ามันก็ไปไม่ได้ทุกที่
อืม อา
ถ้าพี่ไปเจอทางลื่นที่เขาบอกว่าดินหนังหมูอะครับ
ครับ
สมมติตรงนี้เป็นดินหนังหมูเลยนะเราขับนั่นเลยพี่
เราต้องไปโอเค
เป็นดินหนังหมูเนี่ย
ครับ
พี่ขับโฟร์มันกลิ้งเป็นลูกข่างมันหมุนเป็นลูกข่างมันคือรถไม่ได้กลิ้งนะ
อา ครับ
แต่รถพี่อาจจะหมุนอยู่เงี้ย
มัน ใช่มันไป
เหมือนมันไม่ไปไหน
ใช่
อืม
วนรอบตัวเอง
ถูก พี่ก็ต้องไปเหมือนงูอ่ะวืดวืด
<laughs>
เออ
วืด วืดวืดเห็นป่ะพี่ท้ายสุดทั้งหมดคือคันเร่งเบรกพวงมาลัย
ใช่ ประสานกันให้ดีพอ
ใช่